เลือกเรียนทางด้านพฤกษศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเราชอบต้นไม้นะคะ เมื่อเทียบกับถ้าเราจะต้องไปทำอะไรกับสัตว์แล้วมันจะแย่เนี่ยสู้เรามาดูต้นไม้สวยๆงามๆก็น่าจะสนุกกว่า ตอนนี้เป็นอาจารย์ โดยงานวิจัยที่ทำอยู่เนี่ยก็ทำเกี่ยวกับทำยังไงพืชถึงจะมีสุขภาพดีแข็งแรง ถ้าสมมติว่าเราสามารถค้นพบยีนที่ควบคุมการเจริญเติบโต หรือว่าการทำงานเพื่อต่อสู้กับสภาวะที่ไม่เหมาะสมได้เนี่ยก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับนักปรับปรุงพันธุ์ ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ก็เลยคิดว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ คือเรามีฉันทะ เรามีวิริยะ มีจิตตะ มีวิมังสาตลอดเวลาที่เราทำงานก็ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ